สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ คะแนนการลงทุนเราสามารถนำมาแลกของนะครับในซีซั่นสาม ก็จะสะสมโทเค็นไปลงทุนนะครับ ที่เป็นคะแนนทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ แล้วก็เขาบอกแล้วว่าจะมีการได้จากการตีโจรสลัดด้วยนะ ในซีซั่นสามที่แคริบเบียนนะครับ นี้เราก็มาสะสมเพื่อแลกของรางวัลกันนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย อันแรกก็คือน้ำยานะครับ น้ำยาค่าประสบการณ์แบบปีนะครับ ใช้ สิบ ใบนะครับ แล้วก็ใช้ หนึ่งร้อย ใบแลกได้ หนึ่งร้อย เพชรน้ำเงิน อ่า ใช่ใช่ หนึ่งร้อย เพชรน้ำเงิน โอเคเลย ก็คงแลกแลกได้ไม่จำกัดนะครับ สองตัวเนี้ย แต่ตัวนี้แลกได้ใบเดียวนะครับ ก็เป็นเบลล่านะครับ เบลล่าเดลัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นนักบัญชีของลอนดอน มี skill ที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องของเวลาเราซื้อขายของเราได้ราคาดีมากๆนะครับ skill ตาชั่งเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ skill ตาชั่งทั้งสูงสุดก็ให้ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ได้ราคาดีขึ้น โอ้ หนึ่งแสนเลยนะครับ หนึ่งแสน token investment ซีซั่นสามเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย <laughs> สะสมธงก็ไม่เอาเหรอ ธง เดี๋ยวดูธงด้วยนะ ธงน่าสนใจอยู่ ธงสำรวจนะครับ ธงสีฟ้า เพิ่มค่า Silvernet สิบสอง เพิ่ม อ่า เซอร์เวทนี่ก็กอบกู้สมบัติท้องทะเลรางวัลเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของการสำรวจเพิ่มพลัง Combat Power Observation Gathering Power ขึ้นมาหนึ่ง อ๋อ เหมือน เหมือนอันเดิม ตัวนี้เหมือนอันเดิม แต่ว่าจะมันจะเพิ่มกอบกู้สมบัติขึ้นบวกหนึ่งนะครับเนี่ย ใช้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โทเค็น ใบเขียว ค้าขาย เซอร์ชาร์จ เอ่อ ที่เวลาเราขายของก็จะให้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มราคา ขายดีขึ้นมา เอ่อ ศูนย์จุดสอง นะครับ โลหะด้วย ทั้งซันไดและเมทัล ศูนย์บวก ศูนย์จุดสอง ขึ้นมานะครับ ซึ่งสองตัวนี้มันน่าจะเป็นสินค้าพิเศษที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นสามนี้นะ เพิ่มปริมาณการซื้อสินค้า อ่า ขึ้นหน่วยเดียวเองอ่ะ แต่ว่าสะสมนะครับ สะสมเจ็ดลำก็คือกลายเป็นเจ็ดหน่วยขึ้นมา อืม เจ็ดหน่วยก็มีค่านะ <laughs> โอเค โอเค สายต่อสู้ธงแดง เพิ่มค่า Mobility หนึ่ง เพิ่มความเสียหายให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย Damage Area Damage เรา ลดค่าค่าความเสียหายที่ได้รับลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย โอ้ติดธงนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มีอันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ เพิ่ม Critical Attack นะครับ การโจมตีแบบขั้นรุนแรงเนี่ย ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันต้องปรากฏเป็น Critical นะครับ ถ้าไม่ปรากฏ Critical ก็เป็นการโจมตีธรรมดาไป โอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยน่ากลัวนะเนี่ยไปโดนตุ้มเดียวตายเลย อาจจะมีใบประกาศ Pioneer Golden เส้นทางของทองคำ อ่าครับก็เพิ่ม speed ขึ้นอีก ศูนย์จุดสาม นะครับจากสูงสุดเนี่ย อันนี้ก็เหมือนในอันเดิมนะครับ แล้วก็ sale surcharge ขายได้ราคาดีขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสประสบความสำเร็จ อ่าเซลอ่าในการเจรจา surcharge ขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประสบความสำเร็จหรือเปล่านี่มันไม่รู้นะ แต่ negotiation surcharge เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดการใช้น้ำใช้อาหารลง สองเปอร์เซ็นต์ ไอ้ถ้าเรามีอันเดิมอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ มีเสื้อเกราะเสื้อเกราะผู้ชายผู้หญิงที่ผู้หญิง เพิ่ม ค่าเซลล์ ในการขายของนะครับ เสื้อเกราะทองเลยเนี่ย ของผู้ชายด้วยนะครับ อ่า skill เหมือนเดิม เพิ่มการขาย สามร้อยห้าสิบสอง หน่วย มีเสื้อคลุม เสื้อคลุม เกียร์มารีดิป้องกัน มารีนะครับตอนตอนดิวกันมั้ง สี่สิบสี่ หน่วยนะครับ แล้วก็มารี damage resist ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เสื้อคลุมก็สวยดีเนาะ แต่หลักๆก็ต้องเอาเอาไปล่านะถ้าถ้าทำถึงนะ แล้วก็มาเอาธงใดธงหนึ่งที่ น่าสนใจธงต่อสู้มั้งเออธงอื่นเรา เป็นอันดับต่อไปนะธงผจญภัยค้าขายอืม ก็ลองดูกันนะครับสะสมคะแนนลงทุนสามเดือน ซีซั่นสามนะครับ มีอะไรน่าสนใจก็มารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ